อ้าว P B Card Games นะครับ Best of One อีกแล้ว วันนี้มาเจอกับ มังกรสายสัมพันธ์เมื่อกี้ทอยเต่าแล้ว โดยที่ ผมเริ่มก่อนนะ
อ๋อ
ฮะ
ผมเริ่มก่อน
ไม่ใช่คุณเริ่มเหรอ
ถ้าพี่หกกับเข้าสอง
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่ต้องเข้า turn จั่ว
ก่อนต้องเข้าใจคอนเทนต์นะ
จั่ว
คอนเทนต์อะไรเหรอครับ
อ่าผมเรียกอะไรแล้วนะสายสัมพันธ์เหรอ
อือฮึ
สายสัมพันธ์มี barrier ไหมไอ้ตัวนี้
อืม
มีมีการมีการ barrier มันจะมีอยู่แล้วใช่ไหมตัวแจก barrier ใช่ไหม
อ่าแค่เป็น barrier อะไรสักอย่างอ่ะคือตัวหนึ่งจะมีหนึ่ง barrier เอาไว้แจก
อ่าโอเค charge draw
มันง่ายขนาดนั้นเลยครับ
จุดอ่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะคือทุกอย่างมีแค่เอฟเฟกต์เดียวเอาไว้แจกอ่ะคือในสนามจะมีแค่สี่เอฟเฟกต์
อืม
มีตั้งสี่เอฟเฟกต์เลยนะ
วันนี้ไปทำอะไรนะ
การกันตัว dragon ใบเดียวสามเอฟเฟกต์
ยาวๆนะ วันนี้ไปทำอะไรนะผม search ยาวๆนะ
ไม่ทำ
เบลดราก้อนก็มีตั้งสองเอฟเฟกต์
โอ้ ยังไม่รวมอี item ที่มีอยู่สองกับไอมอนด้านข้างที่ไม่รู้อะไรอีกหนึ่ง
ไอ้ยา
ตัดนิดนิดนึง
แล้วไม้ตายยิงไรสี่ไรไม่ใส่หน่อยเหรอ
มีเนื้อที่ใส่ไหมแค่มอนกูก็แน่นแล้วนี่
ไอ้ยาร้อนทีออ
ไม่ได้ใส่นี่
รีลักสองเกตนิดนึง
ไปแล้วไปฟาร์ม
ถ้าเรา เราไม่ buddy call ได้ไหม ไม่ได้บังคับเหรอนะ
ได้ ได้ครับไม่ได้ไปครับ
buddy call ไปเลยเดี๋ยวโดนไหลตาย ไหลตายมาแล้วไม่คุ้มหรอเดี๋ยว
ขนาดนี้ หนึ่งไลท์ คุณยังเจ็บคออยู่เหรอ
ริชาร์ดเกจ
แล้วคุณแกเจ็บคอเหมือนกันนะครับ
จะจะขัดจะบึ้มไหม
ไม่มีอะไร
ถ้าผมติดจากคุณแล้วนะ
จั่วนะ
สมหน้า
นี่คุณทำผมติดนะเจ็บคอนะ
มึงติดโควิดตรงที่หาดใหญ่ไป
ริชาร์ดเกต ผมเปิดสามหนึ่ง
ชาติสองเกตเลยผมยัง
สอง สามมือหนึ่งเกตสอง อ่าจั่วแล้วสองใบบริดิสมือหนึ่ง
อืม
คุณจะทอดทิ้งไอเทมเลย
จั่วสอง
จะให้ทิ้งมอนเนอร์เธอนี้
ทอดทิ้งใบฟาร์ม
อืมไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้เข้า battle จะเล่นอะไรไหม
ไม่มีเลย
ตีรักกี่นะ ผ่านเลย
ลง ลงถ้ามีเพื่อนอยู่ได้ชาร์จได้จั่วทำลายมอนก่อนไหมเอ้ย
ไม่ทำอะไรเลย ยาวๆเลยบุริสยาวๆเลย
บาเรียกันระเบิด อ่ะตัวที่สาม
ใช้ก่อนเลยได้เปล่า
ก็ต้องใช้ก่อนไหมอ่ะ
อ่าตัวนี้แจกอะไรบ้างแล้วไม่รู้
ไอ้นี้บาเรียกันระเบิดไอ้นี้แจกให้ทั้งสนามได้รับความสามารถจ่ายสองเกตลุกได้ ไอ้นี้เข้าเทอร์นิฟายแจกความสามารถลบพลังสามพันกับลบหนึ่งครีตัวหนึ่ง
โดมมาเลย
อ่ะอ่าหนึ่งพันตีเข้าอยู่แล้ว
ที่มีอะไรไหม
ไม่มี
ตาย
ตีความสามารถพื้นฐานมันฟื้นไรได้จั่ว
สองขี้
สองขี้ สองขี้กลาง หนึ่งขี้ข้าง อืม จ่ายสองเกตลุกอากิโตะ
ทำเอาไม่ได้รู้ทั้งสนามเหรอ
ไม่ไม่ลุกแค่ตัวเอง ไม่ค่อยได้ใช้หรอกฟื้นแล้วได้จั่วตีรอบ จบ
ลอสจ่ายสองเก
เฮ้ย
จ แล้วก็เอากองออกเลยใช่ไหมกองในนี้
ครับผม
มันไม่ค่อยได้จับล้อนะครับไม่ค่อยได้จับล้อต้องให้กรช่วยสอน แล้วก็สับก่อนใช่ไหม
อืม
เอาไปตัดนิดนึง อ่าแล้วก็เข้าเทิร์นอยู่ก็ใช้จั่วอย่างนี้เลยใช่ไหมก่อน
ใช่ครับผมเหมือนเดิมครับ draw
อ๋อไม่ใช่จบเทิร์นจั่วห้าหรอ
อ่า
พูดถึงเกมการ์ดโนเนมเปล่า
ตัว ตัวไหนทำอะไรได้บ้างของลินอีกทีดิ
บาเรียกันระเบิดปั๊มป้องกัน สามเดี๋ยวอ่าเออสามพันถูกแล้วไอ้นี้เข้าไอ้แท็กเสร็จอีกฝ่ายลบพลังหนึ่งตัวสามพันลบคลี่หนึ่ง
ตัวไหนเก่งสุดอะไอเทมไหม
ในขาป้องกันคือ item เพราะว่าถ้าสี่ตัวก็คือผมลบสามพันสี่ครั้งอะ
อ๋อ
ลบคลี่สี่ครั้งด้วยพูดถูก
อ่าลงดรอปหนึ่งสองไลท์ ไลท์หนึ่งนะ
ทำไมไม่มีการ์ดฟาร์มหรอ
เออเดี๋ยวนะ อ่าไอ้นี้คือล้อมันไม่มีไซส์ใช่ไหม
ไม่มีไซส์ครับ
อ่า
ไอ้นี้ขอขอข้างแล้วกันนะงั้น
โอเค
อยากเล่นไอ้นี้ ไอ้นี้ลงทำอะไรได้บ้างวะ ลงเฉยๆได้ไหมนี่
ได้ครับไม่มีไม่มีคอร์สไม่มีอะไรครับ
ไม่มีไม่มีคออะไรใช่ไหม
อ่า
ลงได้เลย
อ่าอ่ะลงเลยทำอะไรบ้างนี่ก่อน
เลือกสี
อ่าใช้เอามือมือทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอาโซ
กี่ใบก็ได้ไหม
แม้จะเป็นอันเก่าก็ได้เหรอ เปิดแล้วก็กอการ์ด
ครับผมเอาไป
โอ้ย หนา
มาแล้ว อ่ะ
เปิดมาก็ให้มังกรสายสัมพันธ์เล่นเลยเหรอ
ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะก็แต่มันไม่มีอะไรนะนี่มีแค่ triple เองนะ penetrate ไม่มีด้วยนะ penetrate ไม่มีแต่พลังเจ็ดหมื่นตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะก่อน การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูก rest จากความสามารถคู่แข่ง
โอ้โห
โจมตีทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง
โอ้โห
เอาแต่ไม่ได้มี barrier อ๋อ
ก็ตีตัวบาร์ได้ก่อน
อ่าตัว barrier ตรงไหนนะ
ตัวนี้
อ่ะยิงยิงสอง life แล้วเรา heal ด้วยใช่ไหม
อ่า
โอเค
ตีครั้งอ่ะ
อ่าตีกลางทำลายทั้งหมดเลยได้แค่ทีเดียวเนาะ ซื้ออีกสามท
หนึ่งสีองสามสี่ห้าหก
เหลือหนึ่ง ไอ้ตอนเขาเริ่ม turn ครับตอนเริ่ม turn ก่อนครับอย่าก่อนจั่วตอนเริ่ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
turn
อ่าเริ่ม turn ผมต้องทำไงนะ
หยิบการ์ดจากในโซ่หนึ่งใบ
เลือกการ์ดหนึ่งใบ
จากในโซอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เสกสรรปันส่วนเอาเลย
เดี๋ยวนะต้องอ่านเราไหมวันนี้
ยิง damage ผมอะไรก็ได้สักหนึ่งอะ
เดี๋ยวนะ อ่าโอ้โหเยอะจังเว้ยเลือกไม่ถูกเลยมือเยอะอย่างดี ใบไหนดีอะก่อนเอาใบนี้กันนะ
ถ้าถ้าจะเอาชนะนะ
ใบใบโง่นี่ อ่าใบนี้ดีกว่า
ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วก็ อ่ะครี นี่มือเหลือใบเดียวแล้ว
อืม
ซืออีมีพลังถึงเจ็ดหมื่นแต่มี defense แค่หนึ่งพัน
อ่า ถ้าหยิบป้องกันมาก็ตายแล้วอะเอ้ยถ้าหยิบไอ้ป้องกันดูดไล่มากูก็ตายอะเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว
ก็หาทางอยู่ไรเขาไม่มีกระห้ามอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวนะไอ้นี้ก่อน
มันจะลดอะไรตัวเองเหรอ
โม่สอง เอ้ยไม่ใช่โม่สาม แล้วก็ เอ่อ อ๋อไม่ใช่ถูกแล้วโม่สองชาร์จสามเกต แล้วก็
โม่เพื่ออะไรอ่ะ
โม่เพื่อเก็บสุสานนะไอ้พวกมังกรสัมพันธ์ชอบสุสานอยู่แล้ว
เคร
โอ้ชาร์จผิดให้เพิ่งรู้ออก
โอ้นี่ร่างใหม่เก่งไหมบริษ
แจกความสามารถเมื่อลงได้รับ penetrate กับไอ้ double
อุ้ย
ต่อให้พี่เพนเล่นแต่ซูพี่ก็ไม่แพ้
พี่จะติดลบล้านนี่
ติดลบล้านเลยจัดไป
<laughs>
เริ่ม
ไม่มีอะไรมานะต้อง
แจกความสามารถเมื่อตีฮิตมอนจะลุกได้เรื่อยๆก็คือไอ้ดำไอ้ดำตำรวจอะจำได้ไหม
ตีฮิตแล้วลุกขึ้นยืนอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะตีอ๋อ
คือมอนพี่ตายเขาลุกขึ้นยืน
อ๋อแล้วอย่างนี้ตีฮิตพี่ก็ต้องหมดโซ่เหรอ
ก็
ใช่
ถ้าไม่มีการกันเหรอ
คือก็ตีไปเรื่อยๆใช่
ก็ขอดูหนึ่งใบในมือเป็นการ์ดป้องกันไหม
เอาไม่รู้ให้บริษลุยมาก่อนเอาจ้ะ
ได้ได้อ่ะ ก็
มีเพเทเปล่า
เท่าไหร่เนี่ยนี่
พันเดียว
อ่ะ
<laughs>
ตี
เพเทเปล่า อันนี้คือโซกาเฉยๆเลยใช่ไหม
โซกา
คือทุกไปมีฮิตลุกเหรอ
ทุกใบมีฮิตลุกความสามารถแจก
ตีถึงไม้อ่ะพันหนึ่ง
ถ้าป้องกันประเภทยิง damage ใส่ผมผมแพ้อะตี
ไม่รู้ตีก่อนจะโซกาด
ครั้งครั้งที่สอง
เรื่อยๆเลยเหรอ
ก็เรื่อยๆจำตำรวจจำไม่ได้เหรอ
มือกี่ใบ
ใบเดียว
ไม่มีเพเทเหรอเอาตัวเพเทตีได้ป่ะ
ไม่ ไม่เอา
อยากลบไลท์ไม่ใช่อะไร
ไม่ถ้าสองคีย์ผมอีโดนสะท้อน damage ไงผมกลัวตรงนั้น
ทำไมสะท้อน damage อ่ะ มีเหรอ
ไอ้การ์ดป้องกันอะ
โล่สะท้อน damage ยิงไล่ตามคีย์ของไม้ที่ตี
อ๋อเอามา
ตีครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดนับไปกี่โซนนี่ครั้งที่เก้าครั้งที่สิบครั้งที่สิบเอ็ดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะพอ
ทำไม
จะใช้แล้ว <laughs> ยกเลิกการโจมตียิงสอง life
โอ้ย
<laughs> การนี้ยกเลิกไม่ได้ด้วย เออ
อ๋อ เออผมลืมชุบมอนแต่ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ช่างเถอะ
ยิงสอง life แล้วผมได้ยูสอง life
ไอ้นั่นไม่ใช่สะท้อน damage เหรอ
ไม่ใช่อ่า
จำผิดเหรอ
ได้แล้ว
โล่ใหม่โล่ใหม่โล่ใหม่เป็นโล่ใบใหม่